นี่ครับรังแรก อยู่ข้างในนู้นครับ นี่ครับเจออีกรังแล้วครับนู่น อยู่นู้นครับปลายนิ้ว โอ้ นะครับ ร้างไปแล้วครับ ที่เจอไว้ โอ้
มันย้ายไปอยู่ไหน
นี่นี่ นี่ก็ร้างไปแล้วครับดู โอ้ ครับ รังอัน น่ารักสมุกปิ๊กเลยครับมีบันไดพาดเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราทำครบสักครู่ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับนี่
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับวันนี้มาหา ลาผึ้งมิ้นครับ ตามข้างถนนครับเนี่ยครับ ตอน นู้นเมื่อประมาณ อาทิตย์ที่แล้วครับตัดไม้แล้วเอาไม้ไปลงเห็นรังผึ้งมิ้นอยู่ข้างถนนครับก็เลยออกมาหาเลาะดูครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะล้างหรือยังครับ อาจจะต้องมีหลายรังครับ เนี่ยครับเลาะดูตามข้างทางเนี่ยครับ นี่ครับรังแรก อยู่ข้างในนู้นครับ ไม่รู้จะเอายังไงก่อน ต้องหาตัดไม้พาดมั้ง นะครับ เดี๋ยวรอดูครับจะเอาไง นะครับ ไปครับ มือโปร ด้านการตีมิ้น โอ้พุ่งเข้าหน้าเลยครับ
ไม่เข้ามาเลย มันจะพุ่งมาทำไม
เอาเอายื่นอีกข้างหลังอีกหน่อยอ่านั่นแหละ โอ้แกงักเลย ลองดูหัวน้ำครับลุ้นกัน โอ้โห
จะบินขึ้นมาทำไมเล่า
<laughs> กินเข้าหน้าครับ เพราะระวังกิ่งมันหักนะอ่า
ให้มันหักลงไป หรือมันไม่ฟันเลยแต่
เอาอีกอันไหมล่ะ
มันไม่ฟันเลยอ่ะ
โอ้ยตัดสดก็ตัดมาแล้ว
มันรอดได้แล้ว
เอาควันเพิ่มไหม ถ้าพ่อเอาควันอะไรมาใกล้ๆตัวพ่อน่ะ มันเกาะหัวเกาะพ่อแล้วน่ะ อืม อันตรายนะครับควันน้อย อากาศครึ้มๆอย่างนี้ งับ อ้าว ล่วงไปไหนแล้วล่ะ เขย่าเลย โอ้น้ำผึ้งหายไปครึ่งหนึ่งครับ โอ้ สุดยอดครับผึ้งหน้านี้ หัวน้ำนี่ดีจริงๆนะครับหัวน้ำเต็มเลยครับข้างบน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หัวน้ำเยิ้มๆครับผม <laughs> อ่ะ ครับเดี๋ยวหาดูรังต่อไปครับผมเนี่ยเลาะข้างทางนะครับ นี่ครับเจออีกรังแล้วครับนู่น
ซูม
อยู่นู่นครับปลายนิ้ว
ซูมเลย
ข้างถนนเหมือนกันครับต้องปีนครับ อ่ะเดี๋ยวรอ สักครู่ครับ นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปดูครับ นะครับพ่อถือกล้องอยู่ข้างล่าง <laughs> เอาวางนี่นะพ่อ
จุดคบเพลิงอ่ะ จุดคบเพลิงนะครับ เรียบร้อย ขึ้นไปเลย คบเพลิงขึ้นมาแล้วครับ แต่คนยังไม่ขึ้น เห็นหลังไหมเห็นหลังไหม
อ่าสวย
ตัดเลย
เขาหลบ
ร่วง ร่วงครับร่วง
สวยแบบไม่มีทิฏฐิ
มีหัวน้ำอ่ะ
ปิดสนิท
โอ้โหสวยงาม
ปิดจะไม่รู้ฟอเปล่า <laughs> จับพึ่ง
สวยงามมากครับ
อืม สวยๆครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูหาดูอีกครับเพื่อเจออีกไป นี่ โอ้ นะครับ ล้างไปแล้วครับ ที่เจอไว้ ดู
แล้วอยู่ไหน
นี่นี่ นี่ก็ล้างไปแล้วครับดู โอ้
สะอาดปิ๊กเลย
น่าเสียดายครับ ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ยังอยู่ไหม ฝั่งนี้ยังอยู่ครับฝั่งนี้เป็นผึ้งหลวงครับ มีรอยคนพาดเอาไปแล้วครับแต่ไม่ ไม่รู้ว่า มันไม่มีน้ำหวานหรือยังไงไม่รู้ครับเขาก็เลยไม่เอา โอเคลองไปดูครับ ครับ รังอัน น่ารักสมุกปิ๊กเลยครับมีบันไดพาดเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราทำครบสักครู่ครับ ครับของผมติดแล้ว แย่ถึงหลังก่อนนะพ่อ ครับ ครับครับ เดี๋ยวมือแย่ให้ไหม เอาฟันไปทางนู้นเลย โอ้ ตัวอ่อนดีครับผม เอาให้มันโดนควันจังๆเพราะ โอ้รังสวยอะ ครับรังสวยครับ ปาดรังลงมาเลยนะ
อืม
ปาดทั้งรังทั้งหัวน้ำลงมาเลย ครับมีบันไดพาดเรียบร้อยครับผม
ครับ
ปาดเอาแบบติดๆอันนี้นะ นั่นแหละ สวย
เอา
อุ้ยหัวน้ำหัวน้ำ
รับ รับรับรับ อุ้ยหล่นคนหล่น
โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยว ไม่มีมือจับก้อนหัวน้ำครับ พอถือครบหนูออกมาให้ด้วย นี่ครับ โอ้มีดเล่มนี้ไม่ได้ออกมานะ ไปครับหนีก่อน นี่ โอ้โหหัวน้ำครับเยอะครับ ใช้ได้ นี่ครับ ผึ้งครับ พอดับไฟด้วยนะ นี่ครับ กลับมาตีข้างบ้านอีกหลังหนึ่งครับ นี่ นี่ คุ้มนี่ครับเจอไว้ตอน แย่ไข่มดแดงครับ ดูกันว่าเขาจะล้างหรือยัง โอ้ ไม่ล้างครับ นี่ครับ ได้เอาเรื่องครับ เกาะค้อนไหนก่อน ฮะ รอ น่าจะต้องเอาอะไรมาพาดดีๆครับ ไปเดี๋ยวเตรียมของก่อน นี่ครับ ดับไปแล้ว <laughs> เอายังครับ เอาแยกไปก่อนแล้วก็เอามีดถ่างเนี่ยฉบๆเหมือนกันนะ นี่ครับพูดเพราะไฟมันลุกเดี๋ยวมันตาย อ่ะนั่นแหละ
บินสวนมา
มันดุครับมันดุ
เกาะกิ่งไหนก็ไม่รู้
ใช่เกาะกิ่งใหญ่นี่ซวยเลย บอกแล้วว่ามันเอายาก
ไม่ไว้ได้ไหม เปิดหมด
ไงอ่ะมันเอาไม่ถึงอ่ะ
ไหนว่าไม่คอนอ่ะ กิ่งเล็ก ลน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 
ติดอะไรมากมายวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ตัวเลย
โอ้โห
ปล่อยวะ
โอ้ย โอ้ยน้ำ เอาเอาเอาไปก่อน โอ้เสียดายจัดเลย โอ้ย โอ้หนาวนี่แม่ง
นี่ครับ แฝงเลย <laughs> น้ำหวานหยด
โอ้ยออกไม่ได้
ปล่อยไว้นะมั้งปล่อยให้มันไป
<laughs> ออกไม่ได้ หน้ามันครบโอ้ย แล้วใส่เสื้อบางมาด้วยโอ้ ดูครับเลือดเลือดเต็มหมดเลยครับ
นี่ นี่เนี่ยมาเอาเขาก็เขาก็ลงโทษเรา โอ้น้ำหวานหยด
เข้าจมูก
ดู ดูหยดสีครับ
อ่ะไว้งี้แหละ
มีดมา
ไปครับโอ้น้ำหวานหยดแล้วไป
แล้วเน็บเอาถือ
ไปเถอะไม่ไหวแล้วครับ
เอาถือ
หนามันเยอะครับเอายากครับรังนี้ไป นี่ครับได้มาทั้งหมด ผึ้งมิ้นสามรังครับนี่ ผึ้งหลวงรังหนึ่งครับเสียดายครับผึ้งมิ้นล้างไม่ต้องสองรังครับรังใหญ่ๆครับ โอ้ผึ้งหลวงนี่หนักคือเลยครับน่าจะได้ประมาณสักครึ่งขวด นี่มันใส่น้ำหวานขึ้นมาเย็นในรังตรงนี้เลยครับเนี่ยช่วงเนี้ยใส่หมดเลย หนักหนักอือเลยครับเนี่ย น่าจะได้สักครึ่งขวดน่าจะเกือบเกือบได้ครับแล้วก็หัวน้ำ มิ้นผึ้งนี้พินมิ้นก้อนนี้ครับเมื่อกี้นี้หูหล่นไปต้องเยอะครับดูดิ เสียดายครับวันนี้ก็หนักอื้อเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวพักกินข้าวครับ โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ